นางเอกซุปตาร์ฟาดคำตอบเซ่บเบื่อหน้าผู้ชายไม่โหยหาความรักตอนนี้ ครองตัวเป็นสาวโสดมานาน 5 เดือนแล้วสำหรับนักแสดงสาวเก้าสุภัสรา แถมในตอนนี้บอกเลยว่าฮอตสุดๆล่าสุดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเก้าได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อนายเอนเตอร์เทนว่าเบื่อหน้าผู้ชาย ไม่มีความรู้สึกชอบหรือโหยหาในเรื่องความรักเลยถ้ามีความรักในช่วงนี้คงไปไม่รอด เพราะไม่มีเวลาให้ใคร เคยลองไปเที่ยวเกาหลีคนเดียวแล้วแต่เกือบไม่รอดสายการบินดีเลย์10 ชั่วโมงสุดท้ายต้องให้แฟนเก่ามาช่วยแก้ปัญหาจัดการซื้อตั๋วขากลับให้ตอนไปอิตาลี เคยโหลดเพหาคู่มาเล่นแต่ต้องลบทิ้งเพราะปัดเจอแต่ฝรั่งขนดกดำซึ่งไม่ใช่สเปค